ไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบกที่หาได้ในตัวเรานี้เองตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นสแสวงหาความสุขจากที่อื่นเขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลยเมื่อเธอปล่อยวางมองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้วจิตก็ว่างปลอดปลนแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังนี้ศีลและการปฏิบัติภาวนา เมื่อท่านกำหนดจิตระลึกถึงอยู่ดังนี้หรืออย่างใดยอย่างหนึ่งในคราวนั้นจิตของท่านย่อมไม่มีราคะโทสะโมหะครอบงำย่อมเป็นจิตตรงโดยการระลึกถึงอยู่ย่อมได้ความเข้าใจในอัตธ,ธรรมในความปราโมทอันประกอบกับธรรมได้ความปราโมทแล้วปิติก็เกิดปิติเกิดแล้วกายก็สงก ได้สงบแล้วก็ได้ความสุขได้ความสุขแล้วจิตก็ตั้งมั่นอันนี้แหละเรียกว่าพูดถึงความสงบ